สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้ฉันก็เอาบรรยากาศยามสายมาฝากกันอีกเช่นเคยแหละจ้าแกเอ้ยก็ตื่นสายอีกตามเคยนั่นแหละจ้าอากาศมันหนาวเนาะไอ้รู้สึกตัวมันก็รู้สึกตัวแต่เช้านั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่อยากลุกออกจากที่นอนจักทีก็นอนมุดผ้าห่มอยู่นั่นแหละกว่าจะลุกจะตื่นได้ก็ปาเข้าไปสักแปดโมงเช้านั่นแหละจ้าล้างหน้าแปรงฟันเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ฉันก็ต้องรีบจำเอาเข้าครัวก่อนเลยจ้าก็หาหุงข้าวหุงน้ำไว้ก่อนเลยจ้าอันดับแรกน่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบจะเก้าโมงได้แล้วแหละเดี๋ยวถ้าเกิดคุณแม่ฉันลงมาจากไร่เดี๋ยวก็จะหิวข้าวเดี๋ยวเกิดโมโหหิวขึ้นมาว้ายที่นี่ถ้าเกิดกองข้าวน้อยขาลูกขึ้นมาจะทำยังไงเรา <laughs> ข้างหม้อข้าวเสร็จแล้วที่นี่ฉันก็จะเข้าไร่เข้าสวนไปหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวกับน้ำนี่แหละจ้าแกเอ้ยว่าแต่ฉันบอกพวกแกไปหรือยังนี่ว่าวันนี้ฉันจะทำเมนูอะไรอ้าวถ้าบอกไปแล้วก็บอกซ้ำอีกก็ได้ดอกเนาะแต่ว่าถ้ายังไม่บอกก็มาฟังตอนนี้เด้อจ้าวันนี้ฉันก็ว่าจะทำเมนูยำผักกรอบจ้าแกเอ้ยและที่เห็นฉันเก็บอยู่นี่น่ะก็เป็นใบหม่อนจ้ะแต่ว่าหน้านี้ใบหม่อนก็ไม่ค่อยสวยค่อยงามจักเท่าไรดอกจ้ะก็เป็นหน้าหนาวเนาะมันก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงจ้ะถ้าเป็นหน้าฝนน่ะโอ้ยแกเอ้ยทั้งลูกทั้งใบนี่ไอ้อย่างงามเลยจ้ะแต่ก็ไม่เป็นไรดอกจ้ะก็กินได้คือเก่านั่นแหละไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากมายดอกว่าจะทำออกมาแล้วมันอร่อยก็เป็นอันใช้ได้แล้วจ้ะบื้อจิบอกว่าเจ้าของทำอร่อยนั่นแล้ว <laughs> เก็บใบหม่อนเสร็จแล้วที่นี่ฉันก็จิมาเลาะหาเก็บใบชะพลูอยู่หลังบ้านนี่แหละจ้ะก็อยู่ใกล้ๆครัวในบ้านนี่แหละจ้ะวันนี้ฉันก็จะใช้ใบหม่อนกับใบชะพลูแค่สองอย่างนี่แหละจ้ะแต่ว่าถ้าพวกแกมีใบอย่างอื่นหรือว่ามีผักอย่างอื่นนะก็เอามาทอดได้เด้อจ้ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นใบสองอย่างนี่นะก็เอาตามที่เราชอบแหละจ้ะชอบกินแบบไหนชอบกินอะไรก็ทำอันนั้นแหละจ้ะอยู่ในไร่ในสวนก็อย่างงี้แหละจ้ะแกเอ้ยหาเลาะเก็บผักเก็บหญ้ากินกันไปจ้ะอุ้ยจิว่าไปหญ้าก็ไม่ได้กินดอกเด้อ <laughs> กินแบบนี้นะก็ช่วยประหยัดค่ากับข้าวได้อยู่เด้ล่ะแกเอ้ยซื้อผักซื้อหมี่นี่นะกำหนึ่งก็สิบบาทเด้เดี๋ยวนี้สิบบาทก็กำน้อยๆหนึ่งเด้ห้าบาทนี่ก็หายากแล้วจ้ะแต่ก็ยังว่าแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแกเอ้ยค้าขายเขาก็ต้องเอากำไรเนาะไหนที่ค่าลงทุนค่าลงค่าแรงค่าเหนื่อยเขาอะเนาะขายไม่ได้กำไรก็จักที่ขายทำไมล่ะเนาะอ้าวถึงไหนแล้วล่ะขั้นตอนการทำอาหารของฉันนี่น่ะพวกแกก็ต้องทำใจหน่อยเด้อฟังเสียงฉันพากย์นี่นะบางทีนู่นน่ะจนทำกับข้าวแล้วแล้วฉันยังมัวแต่มาบอกว่าใส่น้ำปูน้ำปลาอยู่เลย <laughs> นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยจนมาถึงขั้นตอนก่อไฟแล้วยังไม่ทันบอกเลยว่าแป้งที่ใส่น่ะใส่อะไรเด้งก็ใส่แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนั่นแหละจ้าแล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปก็ผสมให้มันเข้ากันและที่นี่ก็มาถึงขั้นตอนการตำน้ำยำแล้วจ้าแกเอ้ยก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนี่แหละจ้าก็ตำแค่พอหยาบๆเสร็จแล้วที่นี่ก็ตามด้วยผงนัวเติมน้ำปลาลงไปตามด้วยน้ำต้มสุกแล้วก็น้ำเชื่อมจ้าโอ้ยแกเอ้ยฉันพากหม้อจิไม่ทันได้เห็นอย่างงี้น่ะ <laughs> เสร็จแล้วที่นี่ก็ใส่มะนาวลงไปเลยจ้าถ้าว่าไม่มีมะนาวสดน่ะก็ใส่เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้จ้าแต่ว่าก็ระวังจิเปรี้ยวมากเด้อก็ค่อยๆชิมค่อยๆเติมเอาจ้ามะนาวต้นนี้น่ะก็เก็บมาจากต้นเดิมของคุณพ่อฉันนั่นแหละจ้าแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้พาพวกแกไปเก็บดาดอกเดี๋ยวก็จิเบื่อเดี๋ยวจิว่าถ่ายแต่มุมเดิมๆให้ดูเคยถ่ายมาแล้วต้นนี้น่ะก็ยังสิถ่ายอีกนั่นไงฉันว่าแล้วนู่นไปจนถึงขัวหมูแล้วๆก็ยังไม่ได้พากเลยแกเอ้ย คั่วหมูสับเสร็จแล้วทีนี้ก็เอามาผสมกับน้ำยำที่เราทำไว้เมื่อตะกี้นี่แหละจ้าทำน้ำยำเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะเอาผักลงไปทอดนี่แหละจ้ะก็เอาผักไปชุบกับแป้งที่เราทำไว้นี่แหละจ้ะเสร็จแล้วทีนี้ก็เอาลงไปทอดเลยจ้ะแต่ว่าคำแนะนำของฉันเด้อแกเอ้ยก็ให้น้ำมันมันร้อนๆก่อนเวลาลงไปทอดนะก็ให้มันฟูขึ้นเลยจ้ะมันก็จะได้สีเหลืองสวยแล้วผักมันก็จะได้ไม่อมน้ำมันมากจ้ะนานฉันว่าแล้วฉันลืมบอกอะไรพวกแกไปอย่างนึงนั่นแหละจ้ะฉันก็ที่ขอย้อนกลับไปตอนผสมแป้งจักหน่อยนึงเด้อกับขั้นตอนการผสมแป้งอะนะถ้าพวกแกมีไข่อยากที่ใส่ไข่ลงไปก็ได้เด้อจ้ะเวลาทอดออกมาสีมันก็จะได้เหลืองทองและระหว่างที่ฉันกำลังทอดผักอยู่นี่นะคุณแม่ฉันก็ไปลาวเอาเครือผักปังมาให้จ้ะก็จะเอามาให้ฉันชุบแป้งทอดให้นั่นละจ้ะแต่ว่าก็เก็บมาแต่ใบก็ไม่ได้เนาะโอ้ยมันหมอจิดับแนวแล้วละมั้งน่ะผักปังอะนะ <laughs> ถึงฉันที่ไม่ได้พิเศษใส่ไข่แต่ว่าก็ทอดออกมาเหลืองสวยให้กันได้หรอแกเอ้ยอุ้ยฉันว่ามันไม่ได้เป็นย้อนไข่ดอกมันเป็นย้อนฝีมือคนทอดคักๆนั่นแล้ว <laughs> แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเมนูนี้น่ะใครจะกินเล่นแบบนี้หรือว่าจะกินแบบจริงจังก็จัดข้าวสวยร้อนๆมาจักจานก็ได้เด้อจ้ะและเมนูนี้ฉันก็รับรองเลยว่าอร่อยซะจนดึงหูไม่ออกจากหัวนั่นแล้วแกเอ้ย <laughs>